วันที่ 2 ของการเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง นายกรัฐมนตรีพบปะหารือผู้นำสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกง พร้อมต่อยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เชิญชวนนักธุรกิจฮ่องกงเข้ามาลงทุนในไทย ส่งเสริมความเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ อี อี ซี กับเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกงมาเก๊า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น เขตบริหารพิเศษฮ่องกง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พบหารือกับนายจอห์น ลีคาชิว ผู้บริหารสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ณ ทำเนียบผู้บริหารสูงสุดฮ่องกง พร้อมลงนามในสมุดเยี่ยม และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกัน จากนั้นได้หารือทวิภาคีถึงความเชื่อมโยง ที่ทั้งสองจะเป็นพันธมิตรทางการค้าการลงทุนที่สำคัญ และต่างยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของกันและกัน ซึ่งการเยือนครั้งนี้เป็นโอกาสที่ไทยได้ส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าฮ่องกงมีบทบาทที่สำคัญ เชื่อมจีนกับส่วนอื่นๆของโลก ตลอดจนบทบาทในฐานะศูนย์กลางภูมิภาค ด้านการค้าการเงินและภาคบริการ โดยไทยสามารถเป็นประตูสู่ภูมิภาคอาเซียนให้แก่ฮ่องกงและจีนได้ รวมถึงการเป็นประตูสำหรับธุรกิจ ตลอดจนสินค้าและบริการจากฮ่องกงและจีน จึงหวังที่จะกระชับความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจให้แน่นแฟ้นมากขึ้น เช่นเดียวกับนายจอห์นลีคาชิวที่กล่าวว่าไทยและฮ่องกงมีความสัมพันธ์ที่ดีและเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะมิติด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี เพื่อเป็นศูนย์กลางการดำเนินธุรกิจและจุดหลอมรวมระหว่างตะวันออกและตะวันตก จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะต่อยอดผลประโยชน์ร่วมกัน ท่ามกลางความท้าทายที่โลกกำลังเผชิญ
Hong Kong and Thailand has always enjoyed very good uh, relation. Uh, Thailand is Hong Kong's uh, fourth largest trading partner, and also we are uh, one of the biggest sources of investment uh, in Thailand. I'm sure that with your leadership, the strong relations between uh, Hong Kong and Thailand to new heights.
ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันที่จะกระชับความร่วมมือด้านนวัตกรรม ซึ่งฮ่องกงมีความเชี่ยวชาญ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของไทย พร้อมเชิญชวนฮ่องกงมาลงทุนในไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่าย ซึ่งไทยหวังที่จะเดินหน้าความร่วมมือเชิงลึกกับฮ่องกง โดยเฉพาะการเชื่อมโยง อี อี ซี กับเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า หรือ จี บี เอ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญผู้บริหารสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกงเยือนไทยในโอกาสต่อไปด้วย หลังเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงไปยังบรูไนดารุสลาม เพื่อเข้าเฝ้าและหารือทวิภาคีกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามอย่างเป็นทางการต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวแล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ